คุณลุงทำไมขายถูกจังอะ
ก็ขายเพื่อที่จะให้ขายได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปแข่งกับร้าน คาเฟ่หรือร้านกาแฟใหญ่ๆก็ได้ เพราะว่าร้านเรามันเล็ก
บาริสต้าในวัย 70 ปี จากลูกน้องลานกางเต็นท์สู่เจ้าของกิจการร้านเล็กๆ กาแฟสดบดหิน ลุงเพชร กาญจนบุรี
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมก๊อทวัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านเขาแหลมกาญจนบุรีนะครับวันนี้เรามีโอกาสมาเยือนร้านนี้นะครับ กาแฟบดหินลุงเพชรนะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเยือนร้านคุณลุงครับร้านคุณลุงครับต้องบอกว่าเขาได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยทุกคนนี่ดูครับเป็นร้านชิลๆริมทางบ้านๆสไตล์สบายๆนะเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงเพชรกันครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงถึงมาเปิดร้านกาแฟตรงนี้ได้ครับทุกคน สวัสดีครับลุงเพชร ครับเดี๋ยวให้ลุงเพชรแนะนำตัวหน่อยครับ
ๆครับ ก็ชื่อเพชรนะครับ ที่เขาเรียกกันตาเพชรก็กาแฟบดหิน กาญจนบุรี
ครับผมทุกคนวันนี้เรามีโอกาสมาเยือนนะนี่อันนี้คือ เครื่องมือทำมาหากินของลุงเพชรเลย
ครับผม
อันนี้คือที่มาที่ไปยังไงครับลุงเพชรถึงมาเปิดกาแฟตรงนี้ได้ครับ
ก็เคยเป็นลูกจ้างแคมปิ้ง แล้วทีนี้ก็ พออายุมากแล้วค่าแรงก็น้อยเหลือเกินก็เลย คิดหาวิธี สร้างอาชีพให้ตัวเอง
ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุงเพชรเลยป่ะครับ
แล้วได้แต่ เป็นเช่าอยู่
อ๋อเช่าอยู่ อันนี้คือเม็ดกาแฟนี่เป็นเมล็ดจากที่ไหนครับ
ทุ่งใหญ่เลยสวน ปลูก เป็นกาแฟของเมืองกาญโดย จริงๆ
โดยจริงๆเลยนะครับ
จริงๆเลยปลูกออร์แกนิก
ทีมงานมาดูนี่
ปลูกด้วยการปลูกแบบออร์แกนิก
คือการบดกาแฟอ่ะมันจะมีเสียงอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่เพราะว่าเราบดเราคั่วไว้2 วันคั่วครั้งหนึ่ง กาแฟมันก็จะมีความกรอบ
ความ สดใหม่
มันก็จะสดใหม่ ดีกว่ากาแฟที่มาจากที่อื่นเพราะว่าบางทีอาจจะตกค้างหลายเดือนกว่าจะมาถึงผู้บริโภค แต่เรานี่ คั่ว2-3 วันก็ครั้งหนึ่ง ก็ใช้ตลอดใช้
ทุกแก้วนะครับทุกคนจะต้องผ่าน
การบดของตา
บท ของลุงเพชรทุกแก้วนะครับต้องบอกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะ
แล้ว นะ ถ้าเมื่อใด บดไม่ไหวก็จะให้ลูกค้าช่วยบด
โอ้โหมีบทไม่ไหวด้วยเหรอคุณลุง
มีส่วนร่วม อ้าวเนี่ย
แสดงว่าวันไหนลูกค้าเยอะเนี่ยลูกค้าทำเองเลย
เนี่ยเอาเลยทดลองเลย
บทยากไหมคุณลุงบทยากไหม
ก็ เวียนสากไปให้ทั่วครก
เวียนสากไปทั่วครก
ให้มีความรู้สึกว่าสากมันไป บดกับเม็ดกาแฟให้ละเอียด
อ๋อ แล้ววิธีจับต้องจับยังไงครับ
แล้วจับ
อย่างนี้เลย ครับผม
แล้วก็ลงน้ำหนักลงไป
วิทุกคนมันเหมือนบดอะไรเนี่ยไอ
บดยา
กระเทียมแป๊ะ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 
บดพริกไทย
บดพริกไทยอ่ะนะทุกคน ก็ไม่ยากมากนะทุกคนแต่ต้องใช้แรงแล้วก็ความชำนาญในระดับหนึ่งนะ ต้องบดให้ละเอียดแค่ไหนครับคุณลุง
เมื่อจะไม่มีเสียง
จนไม่มีเสียง
มันเป็นผง
โอ้ ต้องบอกว่าทั้งทุกอย่างเนี่ยคือ ลุงเขาเก็บรายละเอียดหมดนะตั้งแต่เมล็ดกาแฟและบดแล้วเดี๋ยวเราไปดู วิธีการชงกันคุณลุงครับที่นี่มาหาลุงเพชรเนี่ย signature ที่ต้องสั่งเลย
ก็ ปกติก็จะเป็นอเมริกาโน่เพราะว่าได้รสชาติของกาแฟแท้ๆ เราไม่ได้ ใช้นมเข้าไปเนี่ย
โอ้ใช้เป็นเมล็ดกาแฟแท้ๆทุกคนเดี๋ยวเราลอง ชิมนะฮะอเมริกาโน่ฝีมือของลุงเพชรกาแฟ บดหินกาญจนบุรีครับ คุณลุงครับแล้วกาแฟเนี่ยคุณลุงขายเริ่มต้นราคาที่แก้วละเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเป็นกาแฟไม่ใส่นมก็25 บาท ใส่นมเราก็จะเพิ่มอีก5 บาทเป็น 30 บาท25
เท่าไหร่นะ
บาทเอง
25 บาททุกคน
ทั้งที่เป็นเมล็ดกาแฟ สดแท้ๆ
กาแฟสด โอ้โหคุณลุงทำไมขายถูกจังอะ
ก็ขายเพื่อที่จะให้ขายได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปแข่งกับร้าน คาเฟ่หรือร้านกาแฟใหญ่ๆก็ได้เพราะว่าร้านเรามันเล็กๆเราก็ขายราคาถูกเพื่อจะไปสู้กับเขา
อุ้ย
ต่อสู้กับร้านใหญ่ๆเขา
สุดยอดมากผมชอบแนวคิดคุณลุงมากเลยอะ
เพราะถ้าเราไปขายราคาเท่าร้านเท่าคาเฟ่เข้าร้านกาแฟอื่นเราก็ขายไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะร้านกาแฟมีมากมาย
แต่จริงๆผมมองว่านะคะลูกค้าในสมัยเนี้ยเขาชอบในเรื่องของรสชาติกาแฟมากกว่านะคุณลุง
ครับผม
จริงๆแล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะของลุงแบบง่ายๆสบายๆด้วยครับ
ครับผม
ก็มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แต่ละร้านเนาะคุณลุงเนาะว่าเขาจะวางเขาเรียกว่าแนวคิดของร้านยังไง
ครับผม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแนวคิด วิธีบริการลูกค้าของลุงเพชรนะ
ครับ
ต้องบอกว่าลุงเพชรเขาเป็นคนง่ายๆสบายๆทุกคนราคาแก้วละ25 บาทโคตรถูกผมบอกเลยถูกจริงเป็นกาแฟสดที่ น่าจะถูกที่สุดที่ผมเคยกินมาในประเทศไทยนะตอนเนี้ย
คงไม่มีอ่ะ
ใช่ครับราคา25 บาททุกคนก็อย่าลืมมานะ
กาแฟสดแท้ๆก็คือเดี๋ยว เผื่อลูกค้าบอกเป็นกาแฟไม่ใช่กาแฟสดนี่คือกาแฟสดแท้ๆอันนี้
อันนี้คือกาแฟที่จะไปทำกาแฟสดแก้วละ25 บาท
ใช่ครับแท้ๆเลย
อุ้ยลุงคือเมล็ดกาแฟเนี่ยต้องบอกว่ากิโลนึงมันแพงมากเลยนะ
ก็ ครับถ้าเห็นแล้วก็ตักนี่ไปบดเข้ามา ดิฟ ก็คือเราไม่ได้แอบแฝงอะไรที่อยู่ ปิดบังคือเราใช้เมล็ดกาแฟแท้ๆบด ใช่ไหมครับได้เห็นอยู่ เพราะเราก็ชงกันแค่ เห็น
ดูคลิปนี้แล้วนะครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้เราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยนะครับก็ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวกาญจนบุรีนะครับทุกคน ก็แวะมาเยือนที่ร้านลุงเพชรได้นะเดี๋ยวให้ลุงเพชรฝากร้านหน่อยครับ
ครับก็ฝากร้านกาแฟบดหินไว้ด้วยครับผม
ร้านมาง่ายนะทุกคนก็ถ้าใครมาไม่ถูกผมจะคอมเมนต์เป็นแผนที่ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าเดินทางจากกรุงเทพมาเนี่ย เราเจอตรงวงเวียนศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ มาทางวัดเขาแหลม เราวิ่งมาเนี่ยเราเห็นเลยวัดเขาแหลมอยู่ซ้ายมือ แล้วจะเห็นป้ายนะครับชัดๆเลยทุกคน กาแฟสดบดหินเมล็ดป่าทุ่งใหญ่นเรศวร เดินทางง่ายนะลุงเพชรเนาะ
ครับผม
ถือว่าง่ายครับผม ต้องจองคิวไหม
ไม่ต้อง <laughs> ตอนนี้บางแล้วคน
ไม่ต้องจองคิวนะ อ๋อร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
สัก7:30ถึง4 โมงเย็น
7:30ถึง4 โมงเย็นนะฮะทุกคนก็ต้องบอกว่า
ครับผม
มากันเช้าๆนะจะได้บรรยากาศดีนะคุณลุงนะถ้ามาเย็นมากคุณลุงจะต้อง
ครับ
มีเวลาพักผ่อนด้วยเพราะว่าคุณลุงบดทั้งวันอ่ะ ใช้กำลังแขนทั้งวันอ่ะ ยังไงก็ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านลุงเพชรกาแฟบดหินกาญจนบุรีด้วยครับทุกคนวันนี้ผมก๊อตวิลเลียมแพ้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ